เอารถไปทำงานประเภทไหนคะลูกค้าขา
บรรทุกดินครับ
โอ้ยบรรทุกดินนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะรถของเรา
สวยครับ สวยครับ
มาจากไหนกันนะคะ
มาจากสระแก้วครับ
อุ้ยมาไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับลูกกวางรับแขกนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูลูกค้ารับรถค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าค่ะเป็นยังไงบ้างคะรถของเรา
สวัสดีครับ สวยครับ สวยครับ
อุ้ยสวยเลยใช่ไหมคะแจ่มวาวเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้นะคะมารับรถมาจากไหนกันนะคะ
มาจากสระแก้วครับ
อุ้ยมาไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ วันนี้เดินทางเป็นยังไงบ้างคะรถติดไหมคะ
วันนี้เดินทางโล่งดีครับวันนี้
ออกมาจากบ้านกี่โมงคะ
ออกมาจากบ้าน6 โมงเช้าครับ
ค่ะ เอารถไปทำงานประเภทไหนคะลูกค้าขา
บรรทุกดินครับ
โอ้ยบรรทุกดินนะคะ
ครับ
ค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ รถบรรทุกนะคะ ทักมาได้ที่ KUM รถบรรทุกมือสองค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ